สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม
Zardy's Maze
นั่นแหละครับ ก็ดูจากบรรยากาศและสถานการณ์และเสียงรอบๆข้างอยู่ในตอนนี้ก็คงรู้เลยนะครับ โอเคครับผม เราไปลุยกันเลย ไม่อยากอธิบาย โอ้ บรรยากาศ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ผมเล่นเกมผี ผมเล่นกี่ครั้ง และผมเล่นบ่อยมาก แต่ผมไม่เคยเล่นจบสักครั้งเลยนะครับ เกมผี บ้านหลังนี้ล็อก มันให้เราเก็บขวานกับไฟฉาย โอเค นี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมลองเล่นแล้วนิดนึงนะครับ เดินสำรวจดูแล้วว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> แนวเกม รอบๆนี่ก็เป็นป่าข้าวโพดอะนะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ไฟ อ๋อ ไฟฉายถ่านหมด เมื่อกี้เห็นอะไรปะ มันเป็นหางอะไรปะ ไอ้นะ เฮ้ย ข้างหน้านั้น อะไรวะ ทำไมเจอเร็วจังวะ โอเค เราจะโจกคุณมาฝั่งนี้นะ ย้อนสอน ย้อนสอน ตอนนี้เพิ่มแสงหน้าจอนี้ให้สุดเลยนะ เอ๊ะ โอเค เราไปฝั่งขวาก่อน เฮ้ย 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 ว้าย ไม่รู้เป็นเลยนะ มันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แต่มันตกใจอะ ไฟฉายนึกว่าไม่ต้องหรอกมั้ง เพราะว่าเดินไปแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วอะเอาไปแต่ขวานนี่ก็พอ ทำลายต้นไม้3ต้น แค่นั้นแหละ ถ้าเราโดนเดินชนป่าข้าวโพดนี่มันมาเลยนะ เหมือนเราบอกพิกัดมันเลยอะมันจะได้ยินเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตัวเดิม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่รู้ว่ามันทำอะไรไม่ถูกเลยถ้าเล่นเกม ไม่รู้เหมือนกันนะเวลาเล่นเกมผีมัน <laughs> ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยอะ ในความรู้สึกก็ ไม่กลัวนะ แต่มันมาทีไรก็ตกใจทุกที เฮ้ยตรงนั้นมัน โอเคเราจะลอง เฮ้ยมาฝั่งซ้าย ไอ้เหี้ยฝั่งซ้าย ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายวะพี่เฮ้ยเย้ เฮ้ยใช่ตัวเดิมปะไอตัวที่มันโยนเหมือน <laughs> สไปเดอร์แมนเลยอะมีหมดเลยห่อเหินเดินอากาศ ทั้งภาคพื้นแล้วก็ภาคอากาศนะ จะไปฝั่งไหนดีวะเนี่ย ยังไม่เดินถึงไหนเลยทำไมมัน มาเร็วจังวะ ขนาดแค่สำรวจอ้อมๆนั่นน่ะยังไม่ได้เข้าไปลึกด้วยนะ ลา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  มีแต่ทางเต็มไปหมดเลย เข้ามาในนี่ก็เหมือนเขาวงกตแล้วนะ แยกซ้ายแยกขวา เฮ้ย จะเดิน ชนทำไมวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยมันลอยฝั่งนู้นอ่ะ เฮ้ยทำไมกู รู้สึกกลัว ต้นไม้ต้นนั้นแน่เลยแต่ทำไมมีต้นเดียววะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ในเขาป่าทำไมวะ ว้ายว้าย ขอจบไว้เพียงแค่นี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ มันน่าจะมีไอเทมให้เราต่อสู้มันได้นะคือ พอเวลามันเจอเราเราก็คือจบเลยอะ เฮ้ย ฝั่งนี้ทำไม เฮ้ยโอ้ไม่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโอ้ เฮ้ย ออกก่อนออกก่อน เฮ้ยคนลุก <laughs> โอเค ตัวนี้แล้วกัน เฮ้ยตัวนี้ออกไปซ้ายป่ะ เฮ้ย นี่พี่กูตามเรามา เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยแสงอะไรวะ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยอ๋อ เฮ้ยเมื่อกี้กูโดนชนอะไรวะ